วงกรดสัญญเพียร เป็นพระแล้วจะไปยุ่งทำไมกับปุถุชนเอา <laughs> ก็ต้องยุ่งกับปุถุชนนั่นแหละเป็นพระเป็นเจ้าก็ช่วยปุถุชนไปยุ่งอะไรกับพระอริยะหรือว่าท่านผู้ที่เหนือกว่าท่านผู้ที่ท่านบรรลุไปยุ่งกับท่านทำไมกับท่าน พ้นหลุดพ้นก็ยุ่งกับปุถุชนก็ยุ่งกับคนทั้งหลายสิ <laughs> คือคนไม่รู้อะไรนี่ก็พูดไปเนาะวงกรด เป็นพระแล้วไปยุ่งทำไมกับปุถุชนเอาเวลาไปพัฒนาสิ่งอื่นดีกว่าครับ พัฒนาอะไร เป็นพระเป็นเจ้าเป็นผู้มีธรรมะเนี่ย ก็มาช่วยคนช่วยพัฒนาคนจะให้ไปพัฒนา อิฐหินดินปูนพืชพันธุ์ธัญญาหาร มันไม่ใช่พระเป็นพระนั่นนะจะต้องไปช่วยคน ที่เป็นปุถุชนให้ขึ้นมาเป็นอริยะ ตั้งสติสัมปชัญญะดีๆคุณวงกรด ทำปัญญาให้แจ้ง นะ นะเป็นพระแล้วจะไปยุ่งทำไมกับปุถุชนเอาเวลาไปพัฒนาให้ไปพัฒนาอะไรก็คนนี่แหละมันสำคัญ นะพระไม่ใช่จะไปพัฒนาอิฐหินดินปูนไปพัฒนา พืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรมันไม่เกี่ยวหรอกมาพัฒนาคนที่เป็นปุถุชนอยู่ให้ขึ้นมาเป็นอริยะนี่เป็นหน้าที่โดยตรงนะคุณวงกรดฟังดีๆคิดดีๆเข้าใจให้ถูก ต่อมาคุณสมนึก ไหลลักษณ์ กราบนมัสการข้าพ่อครูทำไมเด็ก นักศึกษาแต่ละจังหวัดตั้งโต๊ะจะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง เป็นสิ่งที่น่ากลัวเด็กสมัยนี้มากเจ้าค่ะ มัน เกิดจากยุคสมัยเกิดจากโซเชียลเกิดจาก ความเห็น นะ ขอวิจัยตรงนี้พอสมควรหน่อยใช้เป็นประโยชน์ในการแสดงธรรม คือความเข้าใจของคนเนี่ย เข้าใจว่าความเจริญ นะ เข้าใจว่าความเจริญเนี่ย คือความ มีลาภมียศ มีสรรเสริญ ฟุ้งเฟ้อฟุ้ง มากมาย โลกียะโลกียธรรม คนเจริญได้ลาภมีลาภร่ำรวยมากมียศสูงสูง มีสรรเสริญยกย่องมาก คนโลกียะ ก็มองงี้เป็นหลักเป็นธรรมดา เป็นธรรมดา เป็นพื้นง่ายๆทุกคนมีความคิดอย่างนี้มาทั้งนั้นน่ะเชื่ออย่างนี้ แล้วก็หลงอย่างนี้ก่อน จนกว่าจะไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นคำสอนที่ล้มล้างเรื่องนี้เลย ปฏิโสตังทวนกระแส ล้มล้างอย่าไปหลงลาภยศสรรเสริญแม้แต่สุข แม้แต่สุข ความรู้สึกสุข ซึ่งพูดกับเทวนิยมก็ไม่รู้เรื่องหรอก มาเลิกสุขเขาก็บอกว่าบ้าหรือเปล่าเท่านั้นเอง อะไรมาเลิกสุขเป็นคนมีความสุขจะไม่เอาความสุขจะมาเลิกความสุข ดับความสุข ซึ่งมันจริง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 เลยมันทวนกระแสมันปฏิโสตัง มันล้มล้างความคิดนึกของมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นเราจะพูดยังไงยังไงยังไงมันก็ยากที่เขาจะเข้าใจ เป็นต้นว่าพวกฝรั่งเข้ามาที่มาทำอย่างฝรั่งมาทำ วิทยานิพนธ์ ในเมืองไทย มาถึง อยู่ในพวกเราเนี่ย ฝรั่งอเมริกันเลยมา ทำปริญญาเอกมาทำวิทยานิพนธ์ เขาก็เปรยว่า กาม กามมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ไปเกี่ยวข้องอะไรไปเลิกมันทำไม เขาก็พูดซื่อๆนะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ของสัตว์โลก ยิ่งเขาแล้วยิ่งจะพูดความเป็นสัตว์สัตวาสเก้าไม่ต้องพูดกับเขาหรอก ก็นั่นแหละ ผู้เจริญแล้วไม่ไม่เป็นสัตว์นั่นนะมันถึงไม่ต้องไปมีเรื่องเหล่านี้ มันยากนะมันยากยากมากๆแต่สิ่งที่ยากไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เป็นสิ่งที่ คิดฟุ้งเฟ้อเล่นเพ้อเจ้อ ไม่สามารถ ปฏิบัติได้ ไม่ใช่ปฏิบัติได้ปฏิบัติแล้วโอ้โหยอดด้วย มันถึงบอกว่าเป็นเรื่องเหลือวิสัยที่จะเข้าใจมันเป็น สุดวิสัยอ่ะมันเป็นเรื่องอจินไตย นะเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นเด็ก ที่ ไม่ใช่เด็กธรรมดาเท่านั้นนะต่อให้เป็นผู้ใหญ่เป็นด็อกเตอร์เป็นปราชญ์ถือว่าเป็นปราชญ์ด้วยซ้ำก็ยังไปเทิดทูนโลกียธรรม ไปเทิดทูน ลาภยศสรรเสริญโลกียสุข คนไม่มีแล้วเลิกแล้วลดละเลิก ไม่เข้าใจว่ามัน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 เป็นความเจริญ นะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้น ในระบอบการบริหารในระบอบ ระบอบอะไรก็แล้วแต่ แม้ที่สุดทุกวันนี้ก็เรียกว่า ระบอบบริหารคือประชาธิปไตยเนี่ย เลิศยอดว่างั้นเลยนะ เขาก็คิดว่าระบอบประชาธิปไตยแบบ เทวนิยมแบบชาวตะวันตกแบบ ที่เขาคิดเขาไม่ได้พ้นเรื่องลาภยศสรรเสริญโลกีสุขไปหรอก มาของพระพุทธเจ้าที่พ้นลาภยศสรรเสริญโลกียสุข คำอาตมาเคยอธิบายไปหมดแล้ว ว่าเรื่องคำว่าประชาธิปไตยมันยังไม่เกิดในยุคของพระพุทธเจ้าเพราะมันยุคสบูรณาญาสิทธิราช มันพูดภาษานี้ไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านอธิบายสภาวะธรรมของประชาธิปไตยแล้วและพาปฏิบัติจนบรรลุและท่านก็พา ประชาชนและมวลชน มามีอธิปไตยสามมามีประโยชน์สามอายะสามที่อาตมาอธิบายไปแล้ว โลกาธิปไตยอัตตาธิปไตยธรรมาธิปไตย อธิปไตยสาม นั่นแหละมันก็ครบแล้ว เรื่องของอธิปไตย เป็นผลสูงเป็นธรรมาธิปไตยเพราะธรรมาธิปไตยมีธรรมะเนี่ยบรรลุอะไร บรรลุเป็นผลต่อพหุชนนี่แหละ เป็นภาษาเดียวกันสภาวะเดียวกันสภาวะธรรมเดียวกันกับคำว่าประชาชนมวลประชาชนด้วย พหุชนะนี่แปลว่ามวลประชาชนด้วย นะ ครบครันยิ่งกว่าคำว่าประชาชนเท่านั้น ประชาธิปไตยครบครันยิ่งกว่าคำว่าประชาเฉยๆนะ พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ เพราะฉะนั้นเราอธิปไตยกับอายะสองนี่มารวมกันเสร็จแล้วนี่คือ เหตุและผลอธิปไตยเป็นเหตุ อายะสามเป็นผล สมบูรณ์แบบแล้ว สมบูรณ์แบบแล้ว ไม่ได้ทำไปเพื่อให้พืชเพื่อให้ดิน อิฐหินดินปูนหรือดินน้ำลมไฟแต่ทำเพื่อให้ประชาชนมวลประชาชน พลังงานอธิปไตยหรืออำนาจหรือกำลังต่างๆอธิปไตย ของคนเนี่ย จะเป็นอำนาจทางกายอำนาจทางวาจาทางมโน ทางจิตวิญญาณ เป็นพลังงาน ที่มันเป็นพลังงานที่จะสร้างสรรค์ ที่จะทำให้เกิดผลเป็นเหตุทำให้เกิดผล คืออายะ เป็นประโยชน์หิตะประโยชน์พระหุชนะหิตะ หิตายะ เป็นความสุขพระหุชนะสุขายะ ไป อนุเคราะห์โลกช่วยเหลือเกื้อกูลโลกโลกานุกัมปายะ ถ้าไม่ติดยึดในพยัญชนะคำต่อคำเลยจริงๆเลยประชาธิปไตยนี่แหละยิ่งใหญ่ครบครัน คำว่าประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบ นะพระพุทธเจ้าทำสำเร็จในยุคท่านแม้จะเป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราชยุคทาส ยุคที่มนุษย์ไม่รู้จักสิทธิมนุษยชน ท่านทำเสร็จทำได้ผลเลยเพราะฉะนั้นคนที่เข้ารีด คนที่เข้ามาถือธรรมวินัยปฏิบัติธรรมของตามพระเจ้า เป็นผู้ได้ ปฏิบัติธรรมนี้ ท่านยิ่งใหญ่จนกระทั่ง กษัตริย์ในแคว้น สมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ย ท่านเป็น รัฐอิสระถือว่าท่านเป็นรัฐอิสระรัฐหนึ่งเลย ที่พระเจ้าแผ่นดินแต่ละ แต่ละแคว้น ใน ตอนนั้นมันก็ยัง คมนาคมไปไหนไม่ออกมันก็อยู่ในทวีปอินเดีย แคว้นใหญ่ที่สุด สองแคว้นเหมือนกับอินเดียกับจีนทุกวันนี้ในโลก ในยุคของพระพุทธเจ้าก็มีแคว้นโกศลกับแคว้นมคธ พระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าปเสนทิโกศล ใหญ่ที่สุดยอมยกให้พระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นประชากรของมคธก็ดีประชากรของ แคว้นโกศลก็ดี ประชากร จะมาเข้ารีดจะมาเข้า รัฐพระพุทธเจ้า จะมาเข้ารีดรัฐอิสระของพระพุทธเจ้ามาถือธรรมวินัยมาถือ ข้อบังคับมาถือกฎหมาย นะมาถือ เข้ารีดลัทธิเลยอยู่ในนี้ ให้เลย ยกให้อธิบายมาหลายทีแล้ว นะ เพราะว่ามันห้ามกันไม่ได้สำหรับความจริง ที่มันสุดยอดความจริงความดีสุดยอดความจริงสุดยอด แล้ว พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ดีพระเจ้าพิมพิสารก็ดี ท่านก็มีภูมิปัญญารู้ด้วยว่าโอ้โหนี่สุดยอด เป็น ยอด ความดีงาม สูงส่งและโลกุตรธรรมนี่ ไม่ใช่จะธรรมดา นะเพราะก็จึงยอมให้ยัง ชื่นอกชื่นใจเลย ยิ่งดียิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะดี เพราะอะไรเพราะผู้มาเป็นพุทธศาสนิกชนนั้นจะ ปลดถูกปลดแอกหมดเลยอิสระเสรีภาพ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เป็นสมาชิกของศาสนาพุทธดีแล้ว มันดีไป มีพลังงานหรือมีอธิปไตยมีกำลังมี อำนาจแผ่ไปถึงแคว้นโกศลต่อประชาชนของแคว้นโกศลต่อประชาชนของแคว้นอื่นๆแคว้นมคธ ไปด้วยจริงๆ เพราะคุณธรรมของศาสนาพุทธที่เป็นอาริยะแล้ว เป็นคนเจริญจริงแล้วมันเป็นความเจริญที่เป็นความเจริญที่มันไม่ไม่ได้เป็นภัยเป็นโทษกับใครเลย มันเป็นความเจริญที่มีแต่คุณ มีแต่คุณประโยชน์มีแต่คุณลักษณะมีแต่คุณธรรมต่อคนอื่น